เอากดนั่นแหละ
เออมันไปจังซั่นกะยามันอยู่ไสอีออดฮอดอยู่ไส
มาได้ครับได้หรอก เออนี่แหละมันไปที่นี่ก่อนมันคุยก่อน โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ปล่อย
จะได้
นี่แหละอย่าบอกเจ้ามันดี
อืม คอเบี้ยวเข้าไปอีกคอเบี้ยว
เบี้ยวไปนะ เสีย นี่แหละตัวนี้นี่ใช่
อันนี้อีน้อยๆอีน้อยๆกูหันอีกตัวหนึงเอออีน้อยๆหัน
น้อยเอาว่าตัวน้อย
ยังอีน้อยๆแล้วก็กลับประกันนั่น แล้วก็กลับประกัน
อีห้านี่มันไม่ได้อีห้า
หน้ารูป
นี่ เร็ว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 อะไรมานี่ แม่ก็อยู่ใกล้เนาะ จำไปมันสิ
จำไปมันก็ลบเลยแหละ
โอ้ย เวลาจับเข็มมันคู่สึกว่ามันคู่เลย
นะ
เอ้า
อืมอืมอืมแม่มันหนีละคอยดูเปล่า
ไม่ได้กินยาเนาะ
บ่บ่บ่ได้กินอย่างดอกอืม มันหนีจากแม่มาละ
เดี๋ยวไปรูปมัน เอาบางนี้มาดิเอาบางนี้ก่อนปะ ได้ปะ
ฮะ
มาสิไปไป มันดำจังเห็นปะ
เออ มันละบักหน้าผากลูกมันละ
ว้ายเนาะ
อืมตื่น อืม
มันเขาใกล้มาได้ได้ป่ะนี่ ไปแล้ว